มีบ่ของลุงอ่ะ
สบายดีพี่น้องแม่มอนกามา
ใช่ของเขา
บรรยากาศทงหน้าอีกแล้วเด้อ
ใช่ของเขาทีนี้
มาเล่นน้ำลูกสาว
โอ้คนอื่นเพื่อนแล้ว
นี่มาจอบเบิ่งว่าซุมเพิ่นเกี่ยวเข่าวแล้วหรือบ
ยังได้เครื่องช่องเสียของคนขึ้นเมื่อพุ่นเลยเนาะ
อืมก็ยังบ่ได้แล้วยังน้อยหนึ่งบ่ล่ะ
เออยังให้ครึ่ง
นี่ ซื้อน้อยกินมาสู่เพิ่นกินยังให้ครึ่งว่าสั่นก็สิแล้วมื้อนี้เลยเนาะ
แล้วอยู่ดอก อืม
อันนี้ก็เข่าวเจ้าบ่ตัวนี้นี่ แม่นบ่
แม่นบ่
เบิ้น
สบายดีเด้อพี่น้อง ลงมา
ตีน้ำแน่บ่ล่ะ
บรรยากาศตรงนั้น
ตีน้ำก็ได้สามสอบครึ่งอ่ะเด้
เออตีน้ำได้สามศอกครึ่ง
อืม ตีกินเบิดสองสอบแล้ว
เขาไปซื้อกินเด้ว่าเขาก็พลาดกินแหละ
เอ อ
อืม
อันนี้ก็ประมาณจะได้อยู่ประมาณสิบสองบ่
ตีได้สามศอกครึ่ง เออ
ยังบ่ฮู้สิได้เท่าใดโอ้
ประมาณนี้แล้ว
ทางนั้นเขาเออรถมาปั่นเข่าบ่เสียงนะเสียงรถนะ
คนคนไปไว้ที่แน่แหละ คนไปไว้มองใกล้มองปั้นมาแล้ว
ผลเป็นไงล่ะบ่
บ่ล่ะ
แล้วคน
ปั้นเขา
เขาปั่นเข่าบ่เสียงรถอยู่หัน
เขาจะปั้นเขา
เอ อบ่มามามาเอามาของกินนะมามีหยังเอามากิน ซื้อของกินหาสิบพัน มาสู่นางหลากิน กินแล้วก็สิลงไปหน้าหนองทรายอีกมีหน้าหนองทรายอยู่ลุ่มๆนี่แหละต่อกันไปกับหน้าเท่าหน่อยนี่แหละลงไปนี่แหละ
อยู่ภาคห้วยบ่
เพิ่น มาเป็นเคย
บ่นะเด้เทียงนั่น
บ้านนี่เลี้ยวเห็นหลังอยู่นี่เทียงหน้าเลี้ยว
ใกล้หนทางนั่นทางลง
ทางเขาหอดเทียงแล้วเลยบ่ทางรถไปหอดบ่
เอาเจ้าพ่อเรากินข้าวอยู่ใช่ไหมอยู่ในแคมทางกระโตหนทางเลยล่องลงนี่ไหม
เออก็ต้อง เออแม่นก็ต้องทางเลยเทียงแล้วเนาะ
เออน่ะเทียงฮะโตกับหน้าทุ่งเฮานี่
เออแม่น เออแม่นแม่นแม่นเดี๋ยวแม่ขี่รถลงไปเลยเออมันจังบ่ได้ยากหิวหันหิวนี่
เออต่อกันนะ
ใกล้สิแล้ว
มีงอนก็ซื้อของกินมาสู่นางหลากินเด้อพี่น้อง
เฮ้ยลูกใช่
โอ้ยเอาลูกมันไปใกล้กู
มีสมพัก
เอ้า
มีลาบ
มันตุ้ยอยู่บ่เลย
ซื้อลาบ
อ้าว
อืม
อ่อนจะไปตุ้ย
ฮะ
แล้วก็
มันก็กินคู่มือแล้ว
ออม ออมเนื้อ
อืมจะมันจ่อยมันมันลูกมันกินกูจะเอามือ
มาสู่นางหลากิน นี่ก็สมพัก
เมื่อยางมันอยากดูดิ
นี่
อ้าวเมื่อแล้วกิน
มาสู่กินเท่าหน่อยลงไปเกี่ยวเข่า นางหลาขึ้นมาผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ
อยู่ตรงกูมันเป็นหิวปะนั่น สบายดีพี่น้องอ้าวคุณแม่ก็ลงมาเหมือนเดิม
สวัสดี
อืม
ลง
ห่มเด้อพี่น้องบ่แจ้งบันไดเด้อเพราะว่าอยู่ห่มต้นม่วง
สะท้อนแสงแดด
<coughs> คันปิ่นไปทางนั้นพันแห้งมืดมาขางมันนี่ก็มืดไม่แต่ปิ่นทางนี้แล้วใครเนี่ยกินกินกินแม่บ่กินแล้ว
เมื่อนี้ บักเบิดลงมาเป็นอะไรที่เขาเป็นหมูนังหลา
ไม่กินแล้ว
กินชม
อืม มาพี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อจ้า นางหลากินข้าวแล้วก็แม่ม้อนก็สิลงไปพุ่นละไปหน้าน้องทราย เออขี่ไปหันก็พอดี
อืม
เที่ยงรถเนาะ
อืม
ไปนี่ลงนี่เห็นบ่
เออลงเนี่ย
ทางไปง่ายเว้ย
เออ
อ่ะ
เออกระทั่งรถเขาเที่ยวเนาะ
อืม
มันทางไปง่ายเราขี่รถคันนั้น
รถไทยก็เที่ยว รถไทยก็
บ
มันต่ำ
่
มันต่ำ
รถตัวนี้มันสบาย
เออนี่ก็ได้สบาย
อืม
มันเขาพากันออกมานานแล้วค่ะ
มันต่ำ
ออกแล้วเราโทรบอกแม่แล้ว
เขาจึงแซ่ๆในเที่ยงอยู่จ้ะ
เอ้ยออกมาหน้าเด้อน้องเกี่ยวเข่าแล้วเด้อมีหยังมันกินเป็ดได้มื้อนี้เพิ่นว่าซื้อน้ำแข็งมาเด้อกินเบียร์เพิ่นว่า อืมกินก็กินดอกเอ้ยกินบ่ได้เด้อว่ะไปอยู่ว่ะ
สงสัยยันยันเมียโทรให้ขึ้นมาแล้วบัดนี้เพราะว่าทางนั้นแล้วได้ข่าวทงทางนั้นมันยังทงนี้
เดี๋ยวช่องทง
เขาปั้นปั้นกันเรียบร้อยแล้วน้องมีสี่คน
เขาช่องทงบ่
อืม หลายแล้ว หน้าเขาหลายห้อง อืม
เขาเขางามนะ
อืม
น้าโม่ใส่พุ่งใส่พุ่น
เงาน่ะขาดปุ๋ยเงาฮะ
ไปเอาแสงบอกมาเยอะแสงเยอะ
เงาน่ะขาดปุ๋ย
ไป
แสง
เด้อเด้อเด้อเก่าเด้อ
แสง สบายดีเด้อพี่น้อง หนังลูกน้ำลาน แม่มอนกินข้าวกับไข่น้ำลานน่ะมื้อเช้า ต้มไข่ป้อนตะเมฆนางลุงกินข้าวไปโรงเรียนต้มไข่ให้เขา แซ่บอยู่บ่ลาบค่ะ
อืม
เก้าพัน
สามพันบาท
อืมก็พอชื่อแหละ
อืม
จะไม่ถูกใช่ไหมอ่ะ
สองพัน
ไปซื้ออยู่ตลาดนะ
จำว่าห้าสิบ
อืมทำไม
กิน
ทำพาวอ่ะไม่เหลือ
สมพักก่อน สมพักแพงได้ทงละสิบพัน
มามามา
กินแหละ
จะกินกันยังกินกับป้าปะแห้งแล้ว
เอาโดดยังมันแห้ง
แดงเมื่อคืนเนี่ย
มาแม่กินข้าวมันข้าวมาบ้าง
วุ่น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 อยู่
จะขึ้นนี่
น้องบ่
เออ
กินแหละ
ปั่นแล้วแล้ว
ถ้าปั้นพร้อมกันนี่แล้วรอบบ่ายช่องบ่ายโมง
ปั้นเพื่อขาเขามาปั้นเห็นยังบ่ปั้นฉัน
อืม
รถไฟล่ะ
มาแล้ว
เอาปั่นเข้าไผ่ซะนะ
รถคาสิโน บอกเขาจูบป้า
ขวบลงป่าเลยเครื่องจักรจูบปลาแต่คืน
น้องรถเขาจะมามึงนี่
เออจูปลาบ่
นี้ อืม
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 กินข้าวพ่อมาทำไม
อืม
เออออกไปหมดกันแล้วเขาบ่ได้มันก็ได้เจ้าอะไรได้เจ้าเขาก็จะมา
ว่าสิมาปั้น
สามเจ้า อืมปั่น
จุ้ยร้อยจะสิปั้นหรอวะ
อืมปั่นทำได้ไป
เจ้าเดียวเขาก็บ่อยากมาเด้
ยัง ยังอยู่ให้เครื่องของเขาฮะเกี่ยว
เพิ่นว่าว่าสิสิตีเอานะ
เลยที่แล้วแล้วแม่มา อืม
ตีเอามันวะตัวนะ
บ่บ่อยาก เมื่อย
รถพวกไรมาปั่น
ปั่นพร้อมกัน
ถ้าทางแบง
โอ้ไปก็ไปเลยอ่ะ
ถ้าทางแบง
อืม
มันพลาดเอาก็พลาดเอาเบิดเลยพลาด
เออถ้าทางแบง
เพิ่นว่าตอนเที่ยงเพิ่นว่า
ปั่นแล้วข้าวเดียว
อืม
สิมาปั้น
มันจะด้นนะใช่
เศร้าสอบก็เอาสอบหนึ่ง
เป็นอย่างพลาดไปเสียเวลา
ของเจ้ามันได้ปะ
อ่า
จะตุนไปใช้หุ่น
โอ้ยไปหอดแล้วนี่บ่ฮอดไปหอดประมาณสิบสองเนาะ
โอ้ยกลัวแล้ว
บ่บอกหัว
เด็กโคโก
เดี๋ยวเบิ่ง
หกไห้นึงก็ยังได้ ได้สิบเอ็ดสอบ
ไป
ผู้เฮ็ดโคมโกตอนน่ะหกไห้นึง ยังได้สิบเอ็ดสอบ
งาน หัน อย่าไปกลัวได้แน่บ่
เข่ากัน สองรถไทย
เขาก็บ่งามอะไร
มันขาดปุ๋ย กับหญ้าปุ่มมันอันนี้ฮะ อืม
เขาปลูกเขาได้ ในเขามันต้อง ลงเงินเลยใส่แน่แหละทุย
ซื้อน้ำแดงแน่มาให้ลูกกินพี่น้อง
มีโฮมนะ
เออแมงมันเพิ่นได้หลายดอกแมงมันบ่น่ะ
มันออกวันออกเบิด
เบิ่งหาจับมาด้วยแมงมันให้พี่น้องเบิ่งด้วย
เออ
มันออกเบิดแล้ว วันนี่ฮะ
โอ
อืม
้ยใช้แมงมันมีจักโตอยู่นี่
นี่แต่เรื่อง
มันออกเบิดแล้ววันนี้ไม่ใช่ตื้มไหมอืม
เกี่ยวเขาเก็บแมงมันนำ
ของย่าคุณพัวคอยผัดบ่เบิ่งให้ บ้านมันตากแดด รถกระตึกแดด อืมเนี่ย เอาหญ้าใช่
เนี่ยบาดไปตีนมึงฮะ
เอาก็คนอยู่แบบนี้เนาะเอ้ยเนาะจะไปว่าได้ไร
แต่นายกยาหยิบน้ำเกาะย้ำกับคนแพ้
อืม
เออ
อืมเพียงเกาะหนึ่งก็เป็นบาทแล้วคนผิวบดี
อาบน้ำเนี่ยมันก็เป็นบาทเลย
อื ม
น้ำมันแก้วนั้นเต็กยังมีพิษแล้วอืม
ว่าหาหา บูจะป่า หาหา
อันนั้นมันไปคุดไปแง่นะมันไปกาดนะอยู่แต่บริเวณอยู่ให้หน้านี่แหละเนี่ย ยังถือได้น้ำเปื้อนก็บ่ได้ยังตัวเองบ่ดี
ออกเหล็กใกล้เนอกคืนนี่
ฮะ
ใกล้
ออกเหล็กใกล้
เอาไปชื่อแน่เล็กไปถึกแน่งวดนี่
ออก ออกยังฮะ
บ่มีผู้ถือ
มึงพูดถึกเลย
เก้าแปดหรือหกแปด
กาแฟ มันออก ห้า ห้าแปดหนึ่ง
แล้วมันคือมันก่อยมากมันเยอะเยอะออกเบิ้งกดเบิ้งเองให้แน่ผัว
เออไก่อัน
ออกไก่ไปละมันก็ดีใจเลย
ไก่มึงคือกระตากกระตากอยู่ตอนค่ำๆค่ะ
สัตว์ตัวอื่นนะหูหาพันคือไก่หูพันเข้ามากิน
ไก่ลอยอ่ะคือกระตากกระตากว่าตอนค่ำๆไก่มึง
เป็นยัง
มันคือกระตากตาก
นะ เงินแมวบ่แมวกับงูมาจากที่ลูกแมวอ่อน
บ่ละไก่อันแม่พักมึงหั่นแหละเสียง
มันก็ตามบอกเลย
เสียงกระตากกระตาก
ตากบอกเลขว่า
กลางคืนนี่คืน ตอนหัวค่ำหั่นเด้
อืมเดี๋ยวเรามืด มันก็บริษัทเกตดอกโอ้ยอืม
แต่ว่ามีแนวมากินไข่มันบ่จ๊ะ
เออก็ไปเบิ่งกับ
เห็นงูแล้วแบบนะฮะ
มันงูมาปนเปลี่ยนมันน่ะแล้ว โอ้งูลายแค่นี้ฮะ
ทำไมกระตากมันเห็นงูด้วยนั่นนะ
เพราะว่างูมันเคยขึ้นเที่ยงในงูกินหนู
อ่าโอ้ยยานแม่นจ้ะมันแตกตึกกระทึก
งูเขียว งูเขียว
เขียวงู งูสา
อืมงูซางูซาอันยาวคือทำทำกับงูสิงอะไรแม่ทางใหญ่ทางยาวเออยาวเลยขึ้นเที่ยงใส่เหือบริยานหดคนแม่
งาวไปแล้วงูสา งูขอบดง
อ่า อะไรบริยานหดคน
มีพิษดอกงูนะ
อืมเนี่ยมึงหนาเจ้าช้ำอีก อืม
แต่งูเขียวบ่ได้เด้อมีพิษเด้อ
เคี้ยวปอดเคี้ยวลืมเลยนะแม่
ยังอันยังให้เครื่องบ่เกี่ยวบ่แล้วนี่
เออ
เกี่ยวจะคน
ก็ค่อยผู้เดียวนี่แล้ว
เอา
อืมอืม
มึงน้อยได้จ้ะ
มัดดิมัดไปสิคนขึ้นมากองโฮมกัน
เออ
อืม
จะเป็นคนเกี่ยวเท่าหน่อยเป็นคนมัดบ่
เออแกฮะมันนั่นมันก็บริ มันบรินั่นดอก
ลูก ลูกถลานไปมาช่วยบ่
เท่าหน่อยมัดเข่าเด้อพี่น้องอยู่หน้าพ่อ
หึ ไป
ลูกถลาน
แล้วยังว่าบ่เห็นมันเดี๋ยวนี้ฮะยังไปใช้เดี๋ยวนี้ตอนนี้ฮะ
ไหนลูกไป
ลูกถลาน
อืม
ใช่มันมาชวนเมื่อวานนี้มันก็มาชวนเมื่อวานนี่ก็ คนทางนิดของนิดกับของอ้ายน้ำ อืม
เอาบอกห้ามหน่อยบ่มาเลย
บอกยังให้มันพักผ่อน <laughs> อย่ามันมาเถอะอ้ายว่าอย่ามันเป็นลมกายนะอืม
อืม
ว่าก็บ่อยของไป
ยังให้พักผ่อนมันก็บอกพักผ่อนมันก็ยังมาอยู่เอามาอยู่แล้ว
อืมมาก็มึงนอนอยู่บ่นอนนะมึงมึงจะไปต่อบ่อีกอืม บ่ไปไปแล้ว
อืม
มันกินเหล้าอย่ากินเหล้าร้ายบอก
คนหมักเหล่าคนนั้นนะ
ตัวอาจารย์มาสู่มันกินหวาน
อืมไผ
เป็ดดิกัดเป็ด
บ่สู้มันได้ไงมันก็ซื้อโลดาว
อาจารย์นั่นแหล้ว
ทำได้ยังมาซื้อ
มันเน้นเลยได้เหล้า
อาจารย์พวยพระ
เอาคลิปนี้กับแม่มอนไปก็ด้วยพี่น้องเด้อฝากกดแชร์กดไลค์ซับตะไคร้ส่องแม่มอนพากินพาเที่ยวด้วยจ้าบาย
บายบายพี่น้อง